สวัสดีครับตอนนี้มางานนะครับ โอ้ที่นครศรีธรรมราชถือว่าเจ๋งนะครับตอนนี้ โคมไฟเยอะแยะนะครับตอนนี้มีงานเกี่ยวกับ จะหาที่จอดอยู่นะครับเข้ามาแล้วก็หาที่จอดอยู่นะครับก็เป็น อ่าสี่ภาคนะครับ ตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบสี่กันยายน ก็บรรยากาศกลางคืนก็สวยงามครับที่นี่ที่ ศาลจังหวัด นครศรีธรรมราชอันนี้มีงานนะครับอาหารร้อยสอง สี่ภาค นะครับเป็นงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับอาหารดี อาหารดีทั่วประเทศและก็ ของดีสี่ภาค งานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับแล้วก็อาหารดีทั่ว ทั่วไทยแล้วก็ ของดีสี่ภาคไปดูกันเลย ครับแอร์เย็นฉ่ำมาที่นี่เข้ามาได้เลยนะครับ นะครับของดีสี่ภาคนะครับก็จะเห็นว่าเจ๋งมากที่นี่ คล้ายๆสินค้าโอท็อปนะครับเหมือนกันนะครับกะละแมเกาะสมุย โอ้โหดูนะครับคนเยอะแยะนะที่นี่ จะไปทางไหนดีเอ่ย เนี่ยครับเอาวุ้นสดนะครับ ก็มาได้เลยครับ โอ้โซนนี้จะเป็นอาหารนะครับ ขนมตุ๊บตับ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับลองใจและเพลงนะครับเราจะเป็นการแสดงนะครับของ
ชิมได้นะคะ ให้ชิมทุกอย่างเลยค่ะ
น้องๆด้วยนะครับ
มีรังนกตุ๋น
ซึ่งเดี๋ยวลองใจ
นี่ครับลังนก
ที่ที่มาเพลงนะครับ
มาจากสุรินทร์นะครับ ก็จะได้ว่านะคนเยอะแยะนะครับอ่านี่มีชิมฟรีด้วยนะครับนี่ชิมฟรีชอบชิมชมนะครับ นี่ครับน้ำสายชูหมักจาก เอามีด้วยนะครับสุดยอดมาก และร้อนๆเลยนะครับเนี่ย โรตีสายไหม นี่นะครับกำลังทำสดๆเลยนะครับที่นี่ นะครับก็จะมีอุปกรณ์นะอ่านี่ครับอเนกประสงค์ก็มีนะครับนี่มีขายด้วย นี่นะครับ สามารถขันประแจอะไรก็ได้นะเนี่ยดูสิ มีหลอด แอล อี ดี ด้วยนะครับ โหดู นี่อยู่ได้สี่ชั่วโมงก็คือไปเสียบไว้ในของมันก็เหมือนกับการชาร์จไฟนะครับ มีหลายราคามากเซลล์ละห้าสิบบาทเองนะครับ นี่นะครับงานนี้ อันนี้เอาไว้เสียบนะครับ ในการแขวนที่ไหนก็ได้แล้วกดเปิด นะครับ แต่ว่าไปเสียบที่ปลั๊กไฟฟ้ามันก็เป็นการชาร์จของมันด้วยอ๋อเจ๋งนะครับที่นี่ มาได้เลยนะครับที่ นะครับมีการชาร์จของมันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถอดออกมาแล้วก็ มีสวิตช์ไฟคอยเปิดปิดตรงนี้นะครับ นี่นะครับด้านบนนี้ ก็ถือว่าเจ๋งนะไอเดียนี้นะครับ ตอนที่นี่มานะมีเครื่องนวดด้วยนะครับ เก้าเก้าหรือว่าพันห้านะครับ เจ๋งมากมีการนวดฝ่าเท้าด้วย นะครับ ราคาก็จะมีอ่า gift shop ยี่สิบบาทก็มีนะครับเยอะแยะนะครับที่นี่เอาเรามาดูกันเลยครับเดินต่อไปนะครับ นี่นะครับเสื้อผ้า ของเดินเล่นก็มีนะครับนี่ เอาละครับนี่ครับ มาได้เลยครับที่งาน คุ้มครองผู้บริโภคนะครับ อืม อาจจะมีหลายโซนมากครับ โอ้นะแหวน กระเป๋าหนังนะครับร้อยกว่าบาทก็มีนะครับ มีครับหมอนสุขภาพครับนี่ พรมเช็ดพื้นครับไม่ลื่นครับก็ติดทับน้ำด้วย อ๋อเชื้อเชิญนะครับร้อยเก้า สองร้อยเก้าสิบบาทเองนะฮะ นี่นะครับ ก็มีหมอนมุ้งเต็นท์มุ้งด้วยครับ โอท็อปราชบุรีมาด้วย อ่าเราก็ไปต่อนะครับอ๋อ เสื้อผ้านะครับ ยาหม่องสมุนไพร
ของโรงแรมหาดใหญ่รามาหาดใหญ่นะ ซื้อเป็นหมื่นเลย แกแกเดินไม่ค่อยได้ไปเต้นตัวนวดปุ๊บเดินได้เลย แกแกแนะนำพวกร้านทอง
ทาฟรีครับสิบนาทีหายเมื่อยนะ
ทดสอบได้นะครับ
เดี๋ยวนะครับเดินไปเดินมาก็เมื่อยนะครับต้องขัดต้องใช้ เนี่ยเป็นครีมก็มีนะครับกด นี่นะครับเครื่องนอน สีเทพนะครับ ก็มีนะครับนี่ครับกลุ่มท่าเหนือนะครับแกลเลอรี่นะเห็นว่าภาพสวยงามมาก ไปประดับบ้านได้เลยนะครับสวยๆทั้งนั้นเลย ก็มีผ้าผ้าไทยนะบริเวณนี้ อ่า คุณลีเฟอร์นิเจอร์ก็เยอะนะครับเนี่ยประดับบ้านได้เลยนะครับมาได้เลยมาที่งานนี้ นี่นะครับ งานคุ้มครองผู้บริโภคครับ อาหารดีทั่วประเทศแล้วก็และ ของดีสี่ภาคนะครับ ครับมาดูโซนนี้นะครับจะเห็นว่ามีผ้าปูที่นอนเยอะแยะ โซนนี้จะเป็นคนเยอะแยะมากนะครับ นี่ครับเสื้อลายไทยนะครับของ ฝากคนเฒ่าคนแก่ได้นะครับ จะมีเครื่อง เสื้อผ้านะครับ ผ้าไทยในการดีไซน์ของ แต่ละจังหวัดนะครับ ก็มาเปิดบูธกันที่นี่นะครับ นะครับ คุณทิพย์ล้านนามาตั้งบูธด้วยด้วยนะครับเห็นว่ามาจากเชียงใหม่นะครับ เสื้อสไตล์นะครับ กับ ก็เราไปก็ไปต่อนะครับตอนนี้มีมาจากขอนแก่นด้วยนะครับนี่ นี่ครับสินค้า handmade นะครับ นี่ แล้วโอ้โหเจวเวลรี่เยอะแยะนะบริเวณนี้นะแค่สามร้อยบาทเอง ก็ไม่ใช่นะคือปกตินะครับ มันก็มีเครื่องสเตนเลสแล้วมาจากสุพรรณบุรีนะ เอาละครับก็ยังมีนะครับโอเอาเลทนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับนี่เสื้อผ้าทุกตัวสองร้อยบาท นี่ฝั่งผู้ชายนะครับก็ร้อยเดียวเองขาสั้น โอ้โหผ้าถุงมาจากเวียงจันทน์นะร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับนี่ ลองใส่ดูนะครับ ก็จะมี เจ เอ็น เค นะครับมิวสิกก็นี่ครับ สอนได้ดนตรีครับ วันนี้เป็นขนมอีกแล้วนะครับโอ้โหนี่ครับมีการของฝากจากโคราชหมอหมูหยองนะครับหมูแผ่นหมูกุนไอกุนเชียง นี่นะครับ อ้อขึ้นจะ ใส่ห่อหมดแล้วนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังครับให้การแสดงชุดสามกับระบำยะกาครับจากน้องๆมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะซึ่งมาทำแสดงทุกวัน
ก็สามารถ สั่งซื้อได้นะครับจากเบอร์โทรนี้นะครับเราว่าจะเป็นการส่งขายปลีกได้หมด นะครับอันนี้ก็มามีกรอบนะครับมีกรอบ
ถนนขาไก่และจากนี่เลยนะ
มาจากไหนครับนี่มีเกาะมีเกาะ
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีโอเคอ๋อนี่ครับก็มีหลายรสนะครับมีสองรสใช่ไหมนี่
ค่ะ
มีกรอบ ก็เป็นสมุนไพรด้วยนะใส่เข้าไปนะ
ได้ค่ะมีกรอบนะคะ
นี่นะครับสินค้าโอท็อป ถือว่า นะครับ น่ารับประทานมากนะครับเป็นว่าเป็นของฝากก็ได้นะครับ เบอร์โทร
ค่ะ
เบอร์โทรพี่
เบอร์โทร ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์สามสามเจ็ดเก้าสองสองค่ะ
ครับโอเคก็อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ จะมีแบบใส่ถุงนะจะมีข้าวเกรียบนะครับ
ค่ะตอนนี้เป็นข้าวเกรี๊ยว
ยังไงข้าวเกรียบยังไงเนี่ย
ค่ะข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดอ๋อเก่งมากเนี่ยแล้วเนี่ยฮะ
ตัวนี้กุ้งฝอยค่ะกุ้งน้ำจืดกุ้งตัวเล็กๆค่ะที่เอาไปทำกุ้งเต้นนะคะ
กุ้งน้ำจืด อ๋ออันนี้ก็เป็นลักษณะ
ค่ะตัวนี้กรอบเค็มเผือกค่ะใช้เผือกทำค่ะตัวนี้เป็นกรอบเค็ม
อืม ครับก็มาอุดหนุนได้นะครับมีกรอบสมุนไพรนะครับ มีลูกชิ้นนะครับห้าดาวมาจากโคราชอืม ก็เยาวราชนะครับนี่
ตอนนี้มีใครสู้เลยนะ
นี่ก็เป็นนะครับกลุ่มรัฐวิสาหกิจชุมชนนะเพื่อการส่งเสริมการแปรรูปนะครับแม่ปลาร้า อำเภอนะครับ อินบุรีนะครับ จังหวัดสิงห์บุรี
ที่ร้านมีรถปาปริก้าด้วยนะอ่ะเรามาแจกให้สำหรับเมื่อกี้เหรียญบาทแล้วทีนี้ท่านใดคิดว่าตนเอง
นะครับดู
เยอะที่สุดมาเอาขนม
มีให้ชิมด้วยนะครับขณะนี้นะครับ เอานะครับก็นี่คือปลาช่อน นะครับเบอร์นี้เลยนะถ้าสนใจนะครับมาได้เลย ขายปลีกก็ส่งด้วย นะครับทั่วประเทศนะครับ
เรามาประชันกัน
นี่ก็มาจากพัทลุงนะครับ อืมกะละแมด้วยนะขนมตบเต็บก็มีนะครับ
ของพี่ใบจ๊ะ
นะครับมาจากพัทลุงนะครับนี่
โอ้พี่ห้าสิบใบ
นะครับถ้าสนใจก็ศูนย์เจ็ดสี่แปดสี่ศูนย์เก้าเจ็ดเก้านะครับโอ้มีหลายเบอร์มากลองดูนะครับ
ยอมครับนะโอ้
อันนี้นะครับก็จะมีนะครับอ้าว ปลาส้มทอดนะครับนี่นะฮะปลาส้ม ปลาส้มกำนันจุนนะครับ
มีการสัญลักษณ์ฮาลาลมีกอนะมีอย.รองรับมองเข้าไปใน
นะครับน่ารับประทานมากครับอันนี้กำลังหมักอยู่นะครับหมักเสร็จแล้วก็คงจะ ลงกระทะ นี่นะครับทอดเสร็จแล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ของท่านให้เจอนะถ้าใครเจอก่อนรับไปเลยครับ
ครับตอนนี้ก็เป็นนะขนมหวานนะพื้นเมืองจากเพชรบุรีนะครับมาได้เลยนะ นี่เขียนว่ามาจากนู่นครับของแท้เลย เมืองเพชรนะครับเมืองเพชร
ต่อจากหมายเลขหกนั่นคือหมายเลขสี่ครับหกสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า และทั้งหมดเลขสุดท้ายท่านใดมี
น้ำตาลปี๊บก็มีนะครับนี่
รับตั้งสิบเดียวกันหกสี่และหมาย
พุทราก็มีนะครับนี่ มีลายด้วยนะครับอ่าลายตามนี้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อได้เลยนะขนมหวานเมืองเพชร บริเวณนี้ก็จะมีพวกกาแฟด้วยนะครับสามารถมาซื้อได้กะละแมนะครับมาจากนะแม่โสภา นี่กะละแม มีสินค้าฮาลาลด้วยนะครับ ในขนมขาไก่นะครับนี่ ต้องการอะไรก็สามารถสั่งซื้อได้ นี่ครับเดอะซันปัน ปันคลิปนะครับ มีลายด้วยนะครับสามารถที่จะติดต่อได้ไม่มีหลายประเภทนะมีไส้กุ้ง ไส้ปลานะครับแล้วก็ไส้ไก่ ก็จะมีแพ็คเกจจิ้งของเขาลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ใส่กล่องก็มีนะครับ ถ้าสนใจก็ตามเบอร์โทรนั้นเลยนะครับ อยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับนี่
ครับอ๋อผิดอาเดซันเมืองลุงหมายมุ่งด้วยปั้นด้วยหัวใจสืบสานตำนานขนมไทยลือไกลไปทั่วแดนดินครับผมอ่า
มาอยู่นี่ทำไม
อืมครับผม
อย่าพูดมาอยู่นี่
โอเคครับ ปั้นผิดเดซันเมืองลุงหมายมุ่งปั้นด้วยหัวใจสืบสานตำนานขนมไทยลือไกลไปทั่วแดนดินครับผม
อืมโอเค
อ่า
ก็ packaging เขามีทำสวยนะแต่ว่ามันมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะนะ
ครับผมอ่า
นี่ครับผลิตภัณฑ์
อันนี้คือเป็นเป็นตัวตัวใหม่ของทางโรงงาน ทางโรงงานก็คือเป็นขนมปั้นผิบรสข้าวสังหยด
อืม
ข้าวสังหยดเพราะว่าเพราะว่าทำให้อยากจะให้อืมผู้ชราหรือว่าคนคนแก่
อ๋อนิ่มๆหน่อยอ่าใช่ใช่
อ่าครับผมครับอ่า
แล้วมีประโยชน์ด้วย
แล้วก็ มีประโยชน์ด้วยต่อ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 อ่าต่อร่างกาย
อืมโอเคแล้วอยู่ที่อำเภออะไรเนี่ย
อยู่อำเภอควนขนุนครับผมครับควนขนุนควนขนุนครับผม
อำเภอหนุนเลยเหรออ๋อ โอเคครับก็เมื่อกี้เช็คตามไลน์นี้สามารถติดต่อสนใจเบอร์ไลน์ไลน์นี้
โอเค โอเคได้ครับผมครับอ๋อ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ผมก็เนี่ยเมื่อกี้
อ่าฮะแล้วก็เนี่ยแล้วก็เมื่อกี้เองใช่ไหม
นะครับตัวชิมสามารถชิมได้นะแล้วก็มีขาไก่ขาไก่นี่
ปลาไก่รสปาปริก้าครับ
โอ้ยสุดยอด
รสปาปริก้า รสปาปริก้า
อืม
แล้วก็รสดั้งเดิม
อืมดังเดิม
รสดั้งเดิมคือส่วนอ่าเคลือบน้ำตาลโตนดนะครับ เคลือบน้ำตาลโตนดอย่างเดียว
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเคลือบน้ำตาลน้ำตาลปี๊บมันจะไม่มีความรู้สึกว่ามันจะมันเหลวเพราะฉะนั้นน้ำตาลโตนด
อ๋อ ก็รวมกลุ่มกันเยอะไหมครับที่นี่
ไม่ครับอันนี้คือโรงงานเดียวครับผม
อ๋อโรงงานเดียวกันเลยอ๋อโอเค
ครับผมโรงงานเดียวครับเป็นผู้ประกอบการคนเดียว
<laughs>
<laughs> แล้วพี่สาวพี่สาวของบางเดี๋ยวไม่ไม่บางอ่า
ไม่เป็น ได้ได้ได้นี่นะครับ ก็สนใจได้เลยครับจากอินอ่าจากไลน์เมื่อกี้นะครับ นี่อะไรครับนี่
ขนมพับครับผม
ขนมพับอ๋อ
บางโอ
นี่นะครับ ก็นะครับมาอุดหนุนกันได้นะ
ลองชิมดูครับ
ก็เราชิมดูนะเป็นไงบ้างนะครับนี่
ไม่ใส่สารกันหนูไม่ใส่สารบอแรกซ์แล้วก็ไม่ใส่ความชื้นโดยโดยทั่วไปแล้วคือ
อืม
แต่แต่ละแต่ละแต่ละโรงงานก็คือมีความแตกต่างกันแต่ว่าโรงงานของบางก็คือ ใช้วิธีการอบอย่างเดียวไม่มีการทอดใดทั้งสิ้นแต่ส่วนผสมของน้ำมันก็มีส่วน
อืม อืม
เหมือนกันครับผม
รู้สึกว่านิ่มมากนะครับเมื่อกี้อืมนิ่มแล้วก็สุดยอด
หอมกลิ่นออกจากเตาเท่านั้น <laughs> ที่คัดสรรมา
ใช่ใช่ ขอบคุณมากครับ
อ่ะ It's okay.
เอาใหม่สิ
We would like to have the best thing for you, the best thing for you. Yeah, thank you.
โอเค
ขอบคุณครับ
นี่นะครับ สมุนสมุนไพรเชื่อมนะครับแช่อิ่มแล้วก็บุญ อ่าแม่บุญจงนะครับโอ้โหเห็นว่านะแปลกทั้งนั้นเลยนะเนี่ยก็สามารถโหดู ลูกตำลึงเชื่อมนะครับตำลึงเชื่อมเคยเห็นหรือเปล่าครับไม่เห็นก็เข้ามาที่งานนี้ได้เลยนะครับ ที่นครศรีธรรมราช อืมนี่ครับ มะกรูดเชื่อมนะครับ นี่ครับ มะระขี้นกแช่อิ่ม ส้มโอนะครับ มาได้เลยนะครับที่นี่ นะครับก็สามารถมาติดต่อได้เลยนะครับ ทั้งปลีกทั้งส่งนะครับศูนย์ หกหนึ่ง เก้าสี่ห้าหกสองหกสามนะครับนี่นะครับ เป็นสมุนไพรนะครับเชื่อม แม่บุญจง ก็นะครับที่นี่นะครับไม่มาไม่รู้นะครับสำหรับสินค้าโอท็อปเยอะแยะนะครับที่นี่ นะพิซซ่าเฟสนะครับก็มีด้วยเหมือนกันนะครับ ก็มาได้เลยครับชอบชิมชมนะครับนี่เยอะแยะ ของฝาก จากเมืองสามหมอก แม่ฮ่องสอน นี่นะครับโอ้มีชาด้วยบริเวณนี้ชาลดไขมันนะมีด้วย สลายสารพิษ โอ้ก็มีหลายยี่ห้อนะครับเนี่ยประโยชน์ของเขาของชาโสมนะครับ นี่ครับชาไทยนะครับชาไทยดอยธรรม จากเชียงราย แม่จันนะครับ นะครับก็จะมีนะโอ้นี่ครับ มือชานะครับเช้าชาตะคริวนะครับนิ้วล็อกปวดเข่านะปวดกล้ามเนื้อมาได้เลยที่นี่ก็มาทดลองได้เลยมีสเปรย์แบบสเปรย์ก็มีนะครับ นี่ นะเป็นขวดก็มีนะครับ เบอร์โทรนะถ้าสนใจก็เบอร์โทรด้านหลังเลยนะครับโอ้มาจากนนทบุรีนะครับอำเภอเมือง ยาแผนโบราณนะครับ ดอก ตาดอกคูณ นี่ครับสินค้าห้าดาวนะครับ
โอท็อปห้าดาว
สุดยอดมากนะครับสำหรับ
ค่ะ ของเราเป็นยาสามัญประจำบ้านค่ะ
กว่า อ้าวพูดหน่อยครับ
ของเราเป็นยาสามัญประจำบ้านคือจะเน้นสมุนไพรสกัด ไม่มีสารเคมีไม่มีสเตียรอยด์นะคะ สเปรย์ของเราจะมีทั้งหมดสามแบบค่ะ มีแบบร้อนแบบเย็นแล้วก็แบบร้อนเย็น
อืม
ค่ะ ถ้าเป็นตัวสเปรย์แล้วไม่ต้องนวดเลย
แบบไหนสเปรย์นี่นะฮะ
สเปรย์เนี่ยค่ะ จะเป็นตัวที่จะเป็นสูตรเย็น
มันจะซึมเข้าไปเลย
ซึมไวแห้งเร็วไม่เหนียวค่ะ แต่ถ้าเป็นตัว balm นี้ต้องนวดนิดนึง
อืมตรงนี้ต้องใช้นวดนะครับ
ตัวนี้คือตัวนวดค่ะสำหรับคนที่ชอบนวดหายเหมือนกัน แต่ถ้าพูดถึงความเร็วแล้วมันจะสู้สเปรย์ไม่ได้ เพราะสเปรย์จะเป็นหัวยา
มันจะเข้ามันจะเข้าเร็วกว่า
เข้าเร็วกว่าซึมเร็วกว่าค่ะถ้าเป็นตะคริวที่ประมาณสองนาทีเลยค่ะคลาย แล้วเป็นตัวนี้ต้องนวดประมาณสี่ห้านาทีมันถึงจะ
อันนี้สองนาทีนี่สามอันนี้สี่นาที
อ่า ห้าสี่ห้านาทีเลยค่ะ
โอ้โห มันจะซึม
ค่ะ
ก็ใช้ได้ผลมากนะลองทดลองดูนะครับทีนี้
ค่ะ ใช้ดีมากค่ะโอท็อปห้าดาวจังหวัดนนท์ค่ะ
ก็อย่าลืมครับก็ นะฮะด้านหลังครับ ติดต่อได้เลยครับ ทั้งปลีกทั้งส่ง
ค่ะ ค่ะรับผลิตทั้งส่งค่ะ
อืม โอเค
รับผลิตในแบรนด์ของคุณด้วย
อ๋อรับผลิตภัณฑ์แบรนด์ของตัวเองด้วย
เราใช่ค่ะ เรามีป้ายทะเบียนยามีอย.ให้เสร็จเลย
เยี่ยมมาก เรียบร้อยเลย
ได้เลยค่ะ
ก็คือ ทำให้ทุกอย่างเลย ให้คนแบบได้ไปได้ต่อเนื่อง
ทุกอย่างเลย ใช่ใช่ค่ะเป็นแบรนด์ของคุณเองได้เลยค่ะ
อ่า สามารถเป็นแบรนด์ของตัวเองได้ อืม ได้ ขอบคุณมากคร
ค่ะ ขอับคุณค่ะ
บ นี่นะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะครับ อ่า เอาละครับ เราก็ไปต่อนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีแล้ว โอ้โห ทุกซอกทุกซอยจะเห็นได้ว่าคนเยอะนะครับ นี่นะครับ เกี่ยวกับ โอ้ อาร์ตนะครับ ดีไซน์ ทำจากไม้ก็เยอะนะครับ เนี่ย เอานะครับ มีเครื่องนอนด้วย สุลูกไม้นะครับ เสื้อผ้านะครับ มาจากลูกไม้กันหมดเลย นี่ทอผ้านะครับ ปาหัน จังหวัดขอนแก่น โซนนี้เป็นเสื้อผ้าหมดเลยนะครับ อ่า ที่เป็นเสื้อนะ โอ้โห มัดย้อมนะครับ นี่สมุนไพรนะครับ ยาสีฟันสมุนไพร จากจังหวัดกระบี่ นี่นะครับ ก่อนใช้หลังใช้นะครับ จะมี นี่ก็เป็นครีมนะครับ ครีมมะขามปลาเยา นี่ครับลักษณะของเขานะ ครีมมะขามกาแฟขัด ผิว มีหลายแบบนะครับ มีครีมกับไอเนี้ยยาสีฟัน อืม ยับไซ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเขานะครับ นะครับ มีรายเรียบร้อยสำหรับคนที่ต้องการสนใจนะครับ สามารถแอดมาได้เลยครับที่นี่นะครับไลน์แล้วเบอร์โทรนะครับ ยาสมุนไพร ยาสีฟันสมุนไพร คุณค่าจากเมืองกระบี่นะครับ เพื่อความสดชื่นแล้วก็ฟันขาวสะอาดนะครับ นี่เยอะแยะ ส่วนนี้จะเป็นนะครับ จิวเวลรี่ต่างๆ โอ้โห เยอะแยะ สวยงามนะครับ นี่จัดบูธจัดเลย นี่ครับ ผ้าไหมนะครับ เอาละครับ ไปต่อนะครับ ผมมาจากกาญจนบุรีนะครับนี่ครับ เย็บเสื้อผ้านะครับ ส่วนนี้ก็เสื้อผ้าสวยๆนะครับ สินค้าโอท็อป อ๋อนะครับ นี่ชุดสปานะครับ มีโห มีทั้งรองเท้าพันผ้าพันคอนะครับ เยอะแยะ
ใส่นี่เลย RL ตัวนี้ค่ะ ใช่ เล็กใส่บ่า อันนี้ใส่หลัง ตังค่ะ อันนี้เก้าร้อยห้าสิบ นัดเลยค่ะ ลองดู ปวดหลังนะคะตัวนี้ ใช่ เส้นตึง ขับรถเยอะ ปวดหลังใช้ได้ โอ้ยสองวันแล้ว
<laughs> เอานะครับ ไปต่อนะครับ จะเป็นลักษณะนะครับ โห คนยังแน่นอยู่ คนหาซื้อเสื้อผ้ากันเยอะนะครับ บริเวณนี้อ่า เจอชายอีกแล้วนะฮะ รองเท้าก็มีนะครับ โอ้โห สบู่นะครับ ตามเป็นลักษณะเป็นผลไม้ต่างๆนะครับ ตอนนี้เทรนสีเขียวเลย นี่ขนมเปี๊ยะนะครับ บขสใหม่นะครับ ตรัง นี่ทำสดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถใส่ในหลุมถาดแล้วก็ ของเขาจะมีหลายลักษณะนะ มีหลายไส้ด้วยนะครับ มีลายตามนี้เลยครับ ลายแล้วก็ตามเบอร์โทรนี้เลย